นี่ก็พามาแลชมสวนเรียนลูกไม้ นี่เรียนกี่ปีอะที่ว่า2 ปี เรียนต้นคู่ เรียนต้นคู่แต่โคนนั้น การเสริมราก เสริมราก เรียนต้นคู่ แล้วก็วิธีการเสริมราก ก็ ช่วย เจ้าภาพก็ช่วยกันได้อยู่นี่2 ปีเลย เลยไปเรื่อยๆ เรียน2 ปี ส่วนมากก็คูณหนึ่งสองตอน สองคูณไม่สองตอน ช่วยกับช่วยอยู่
แต่ผมเตะรากไปหมดเลยนะ ให้มันเจ็บหัวท้ายเลยนะ ช่วยตัดตูด รากข้างๆผมเตะไปหมดเลยนะ
ก็อีกประมาณ2 ปี 3 ปี อีก2 ปีก็ได้รับผลแล้วแหละ